ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trend แหล่งรวมข่าวสารยานยนต์เทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์สุดล้ำที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสุดยอดเทคโนโลยีขีปนาวุธใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสมาแรงในปี 2025 กับขีปนาวุธ SRM-21 Garuda อาวุธปล่อยนำวิถีระยะสั้นสมรรถนะสูง ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศโดยเฉพาะ SRM-21 Garuda เป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ได้รับการออกแบบมาให้มีขนาดกระทัดรัด คล่องตัวสูงแต่เปี่ยมด้วยพลังทำลายล้าง โดยมีรัศมีการยิงไกลสูงสุดถึง 65 กิโลเมตร และสามารถล็อกเป้าได้อย่างแม่นยำภายในเวลาไม่ถึง 3 วินาทีหลังจากยิงถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธระยะสั้นที่เร็วและแม่นยำที่สุดในตอนนี้ ตัวขีปนาวุธใช้ระบบนำวิถีแบบ Dual-Mode ที่สามารถเลือกได้ทั้งการนำวิถีด้วยเรดาร์แบบ Active Radar Homing และ Infrared Homing ทำให้สามารถรับมือได้ทั้งเป้าหมายภาคพื้นดินและเป้าหมายทางอากาศ อีกทั้งยังสามารถยิงในสภาพอากาศเลวร้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างของ SRM-21 Garuda ก็คือระบบขับดันแบบ Solid Fuel Rocket Motor ที่สามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึงแมค 3.2 หรือประมาณ 3,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่ารวดเร็วระดับหัวกระสุนเลยทีเดียว ซึ่งระบบนี้ยังช่วยให้การเก็บรักษาตัวขีปนาวุธทำได้ง่าย ไม่ต้องซ่อมบำรุงบ่อยเหมือนระบบเชื้อเพลิงเหลว ในแง่ของดีไซน์ SRM-21 Garuda มาในรูปทรงเพรียวแหลมท้ายจรวดติดตั้งระบบ Stabilizer Fin เพื่อรักษาเสถียรภาพในการบินโดยมีความยาวตัวขีปนาวุธประมาณ 3.2 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางราว 180 มิลลิเมตร น้ำหนักทั้งชุดอยู่ที่ประมาณ 85 กิโลกรัม จัดว่าเป็นขีปนาวุธที่เบาและเคลื่อนย้ายง่ายมาก จุดเด่นอีกอย่างคือระบบ Electronic Counter Countermeasure หรือ ECCM ที่ถูกติดตั้งมาในตัวขีปนาวุธช่วยให้สามารถต้านทานสัญญาณรบกวนจากศัตรูได้อย่างดีเยี่ยมทำให้ยากต่อการถูกสกัดกั้นหรือเบี่ยงเบนวิถี SRM-21 Garuda ถูกพัฒนาโดยบริษัทผู้ผลิตระบบป้องกันประเทศชั้นนำที่มีชื่อเสียงด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธขั้นสูง โดยใช้เวลาวิจัยและพัฒนามากกว่า 7 ปีกว่าจะได้ออกมาเป็นขีปนาวุธที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้ นอกจากนี้ตัวขีปนาวุธยังสามารถติดตั้งได้กับหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นรถยิงจรวดภาคพื้นดิน เรือรบหรือแม้กระทั่งเครื่องบินรบทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูงมาก สำหรับราคาของ SRM-21 Garuda ในปี 2025 นี้อยู่ที่ประมาณ 2.7 ล้านบาทต่อ 1 ลูก หรือประมาณ 75,000 ดอลลาร์ถือว่าราคาไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีขั้นสูงที่ได้รับ ราคานี้รวมทั้งตัวขีปนาวุธระบบนำวิถีครบชุดและค่าอัปเกรดซอฟต์แวร์เป็นเวลา 2 ปีนับว่าเป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีความคุ้มค่าในเชิงยุทธศาสตร์อย่างมาก โดยเฉพาะสำหรับกองทัพขนาดเล็กที่ต้องการเพิ่มศักยภาพการป้องกันประเทศ ในแง่ของศักยภาพการใช้งานจริง SRM-21 Garuda สามารถยิงได้ทั้งในภารกิจโจมตีเป้าหมายแบบจุดเดียว เช่นฐานขีปนาวุธหรือศูนย์บัญชาการและเป้าหมายเคลื่อนที่อย่างรถหุ้มเกราะหรือเครื่องบินรบ นอกจากนี้ระบบออโตปิลอตที่ติดตั้งมาในตัวขีปนาวุธยังช่วยให้ควบคุมเส้นทางได้อย่างแม่นยำตลอดระยะทาง และสามารถสื่อสารกับฐานยิงผ่านระบบ Data Link ได้แบบเรียลไทม์ จากการทดสอบจริงในสนามยิงพบว่า SRM-21 Garuda สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำสูงถึง 96% และมีอัตราความสำเร็จในการยิงครั้งแรกมากกว่า 90%ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธระยะสั้นที่น่าเกรงขามที่สุดในตอนนี้ สุดท้ายนี้ SRM-21 Garuda ไม่เพียงแค่เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศ ที่ผสมผสานความเร็วความแม่นยำและความทนทานได้อย่างลงตัว หากคุณชอบคลิปนี้และอยากติดตามอัปเดตอาวุธใหม่ๆ หรือเทคโนโลยีสุดล้ำแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Auto Trend ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า